สวัสดีค่ะ มาดามพาดูพาชม วิวของประเทศนอร์เวย์นะคะ เดินไปกับมาดามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ มาดามตัดต่อก็ยังไม่เป็นนะคะท่านผู้ชม โปรดทราบ แต่อยากจะให้ดูอยากจะให้เห็นวิวประเทศเขาเดินไปด้วยกันค่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นอำเภอที่มาดามอาศัยอยู่นะ เคยถ่ายไปแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มาดามอยู่ พักเที่ยงพอดี อันนี้อากาศดีก็เลยจะอยากจะให้ดู อยากจะให้ชมค่ะ จะเดินกันแบบรวดเร็วแล้วก็กลับมาที่ทำงาน เมื่อกี้ลูกสาวมาดามนั่งอยู่เลิกเรียนแล้ว บ่นใหญ่แล้วแม่จะมาทำวิดีโออะไรเอมม่าอายนะเขาว่า ก็เลยบอกว่าเอมม่าจะอายอะไรแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด แม่ก็แค่ทำวิดีโอมันจะอายตรงไหน ไม่ได้เด็กวัยรุ่น เราจะ ไอ้นี่มากไม่ได้ เห็นไหมคะ เห็นธรรมชาติเขาไหมได้ยินเสียงกบไซไหมพี่น้อง ยามฮ้อนยามหยังคนเขาก็สิจังซี่ล่ะเขาสิแบบว่าเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซานทาสีทาหยังเห็นบ่ค่ะภูมิประเทศเขา งามบ่ค่ะ มาดามกำลังเรียนตัดต่อเรียนทำวิดีโอประกอบเพลงอยู่นะคะ เพราะว่ามาดามก็ยังทำไม่เป็นค่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ปกติก็เปิดฟังแต่หมอลำอยู่เฮียนก็บ่ได้เรียนรู้หยังแบบว่าปุ๊บปั๊บบัดนี้เจ้าของก็สิมาเฮ็ดอันวิดีโอเฮ็ดอิหยังสิแม่ค่ะก็เลยเฮ็ดบ่ค่อยเป็นก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็อยากให้เห็นวิวสวยงาม มาดามอยากจะไปเก็บเห็ดมันก็ยังไม่ออก อยากจะไปจับหอยจับปูให้ดู น้ำมันก็เย็น <laughs> มาดามเอาอะไรดีไม่ได้สักอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะมองคนเขายังออกกำลังกาย พาหมูพาหมายางเที่ยว เป็นป่าคือประเทศไทยเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นป่าสน ดูธรรมชาติไปด้วยกัน หยุดแป๊บหนึ่งนะคะ มาดามทำดนตรีประกอบเองดีไหม เอาเพลงอะไรดี ดาวเรืองดาวโรยบ่สิลองให้ฟังเอาบ่ค่ะ ยับขึ้นไปจักหน่อยเนาะเฮาเนาะ เดินกลางป่าไปเลยไหม มื้อนั้นพาลูกไปซ้อมฟุตบอลไหม แล้วก็ยืนร้องเพลงอยู่ <laughs> ซุมฝรั่งเขาย่างไปย่างในป่าย่างอย่างย่างออกกำลังเขาได้ยินก็พากันหัวขวนมาดาม มาดามก็ไม่งึดนะคะ เพราะว่า มาดามเป็นตัวของตัวเองค่ะ ปลาเห็ดด้วยค่ะพี่น้องปลาเห็ด ปลาเห็ดค่ะ พี่น้องขา นี่ปลาเขาจะเป็นแนวนี่ ต้นไม้ไม่ทึบหรอกค่ะ มาดามสิไปทายกวงไม่เบิงมือรุ่น เนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ นี่พี่น้อง ซุมคนไทยเขามาเก็บผักกันนี่เขาว่านี่แหละผักกูดเขาเอิ้นผักกูดข่อยก็บ่เคยกินเด้นี่ เขาหักก็แบบนี้เลย ยอดมัน เดี๋ยวมาดามสิลองเอาไป ต้มกิน เขาว่าเอาไปแกง เขาว่าสั่น นี่ เอาไปลองเบิง จักกำเนาะกำน้อยๆต้องให้สามีรับประทานก่อนค่ะ เราถึงจะ รับประทานตามหลัง ต้องต้ม <laughs> ให้สามีมาดามรับประทานก่อนนะคะ เอาสักกำหนึ่งอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เขาเอิ้นผักกูดพี่น้อง มันก็ขึ้นดีดีนี่ มันขึ้นหลายอยู่ได้พุ่นนะ ผักกูดเขาเอิ้นผักกูดค่ะ มาดามก็ จะเก็บไปจักกำ เขาว่าเขาปลามาได้นี่ โอ้ย พอแล้วเนาะ จะกำหนึ่งซ้ำนี่ นี่ค่ะ ผักกูดขึ้นหลายค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าคนไทยรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จะดับแนวนะคะ เพราะว่า <laughs> คนไทยนี่ แบบเก็บชนิดแบบล้างผลาญค่ะ คนไทย ถ้ารู้ว่าอยู่ตรงไหนมีเยอะตรงนั้นก็จะกลายเป็นโอ้ย ก็จะเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะผักกูด นี่อุ้มอันนี้จักหน่อยมันสิเป็นอุ้มได้นี่ ต้นนี้มันสิคล้ายๆต้นราสเบอร์รี่ แต่ว่าเขาเรียกอะไรมาดามต้องไปหาว่ามันซื้ออย่างดอกมันต้องสีงามงาม ดอกแบบนี้ค่ะ สวยมาก นี่ อุ้มอยู่แถวนี่ ย่างเสียกสนออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาจากป่าแล้วป่ะนี่ แต่มาอีกทางหนึ่งนะ ทางนี้ทาง งามบ่ค่ะ ภูมิประเทศนอร์เวย์นี่ อยู่ไปอยู่มาก็อากาศมันดีมันทำให้เรามีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่า อยู่กับธรรมชาติที่ เย็นสบาย แต่ว่ามันจะเหงา มันบ่มีบุญมีศีลคือประเทศเฮาไหมพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ ดอกไม้มันก็จะขึ้นเนี่ยนะคะ ดอกไม้มันสิขึ้นยามนี่ อีกหน่อยมันก็จะ ขาวเหลืองเต็มทุ่งเลยดอกอันนี้ นี่อะค่ะดอกอัน เขาเอิ้นดอกผักขี้เหล็กเนาะ คนไทยเอิ้นผักขี้เหล็กค่ะนี่ ลาวบางสิแล้วเขาจะไปแกง เขาสิเก็บไปแล้วก็สิถามเขาว่าต้มจังได สิถามคนไทยนำกันว่า ต้มจังไดต้มน้ำออกคือผักขี้เหล็กบ่มาดามก็เห็นยังกินบ่ค่อยเป็น นี่ เขาสิเก็บแบบนี้แหละค่ะ เขามาเก็บเอาน้ำดงน้ำหยัง คนไทยเขาสืบเสาะแสวงหากินนะคะ ฝรั่งมันบ่กินเลย ว้ายมีแมงภู่ด้วยค่ะ ว้าย แมงภู่ค่ะแมงภู่ เก็บเอา มาดามจะเอาไปลอง จะเก็บพอคร่าวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะ ล่าเอาเลยเหรอพี่น้อง เขาจึงไปล้างออกเอาเนาะ นี่ มันก็สวยงามเห็นบ่คะพี่น้อง จะสวยมากดอกไม้ ภูมิอากาศภูมิประเทศเขา มาดามอยากร้องเพลงจังเลย นี่แหละค่ะ บ้านเรือนเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย ตุมูติมิอยู่อย่างนี้แหละค่ะ บ้านคน หลังไม่ค่อยสูงหรอกค่ะทำด้วยไม้ไม่ค่อยได้ทำด้วยปูนเพราะว่ามันเย็น ไม้มันจะเก็บความอุ่นได้เยอะกว่า ตุปูติเปอยู่อย่างสี่ละพี่น้องนี่ละบ้านคน ประมาณนี้แหละค่ะ รถเก็บขยะนะคะ รถเก็บขยะของเขานี่ไม่มีคน บ่มีคนแบบว่า ยกเด้รถเป็นรถยกยังวะ ค่ะ มาดามก็ลงมาจากเขาแล้วถึงที่ทำงานแล้วนะคะ มาดามจะขอจบแค่นี้นะคะ คลิปนี้เด็กๆเล่นฟุตบอลกันอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่ทำงานมาดามนะคะ บ๊ายบายค่ะ